ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปไขข้อสงสัยของโครงการคนละครึ่งนะครับผมออพอดีเห็นพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะครับเ, เกิดความสงสัยนะครับ ในตัวโครงการคนละครึ่งนะครับมีคำถามมากมายอยู่บนโลกออนไลน์นะครับว่าถ้าในหนึ่งวันนั้นเราใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนที่เหลือนั้นจะโดนหักสิทธิ์ไปด้วยหรือเปล่าซึ่งคำถามนี้ผมเห็นมากมายเลยนะครับก็เลยเอามาอธิบายตรงนี้นะครับผมว่าอันดับแรกเลยนะครับคนละครึ่งนะครับยอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับที่เขาให้ต่อวันนะครับมันเป็นยอดสูงสุดที่รัฐบาลจะช่วยออกให้เรานะครับแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นถ้าเราใช้สิทธิ์ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยอดก็ไม่ได้หักในส่วนที่เหลือออกนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับไม่ต้องกลัวนะครับในกรณีที่ใช้ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเราใช้แค่ไหนนะครับระบบก็หักไปแค่นั้นนะครับผมระบบจะหักออกจากยอด สามพัน นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะใช้หมดนะครับจนกว่าจะหมดโครงการนะครับผมแต่ถ้าหากเราใช้เกินยอดล่ะจะเป็นยังไงนะครับผมยกตัวอย่างนะครับถ้าวันนี้เราจำเป็นต้องซื้อของนะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งเป็นการใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับของวันนี้นะครับเราซื้อของมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับเราใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับซึ่งรัฐบาลก็จะช่วยออกให้เราได้เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเราก็ต้องออกเองแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมดังนั้นนะครับถ้าใครอยากใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับอย่างคุ้มค่าจริงๆนะครับคือคนละครึ่งคนละครึ่งนะครับเราก็ควรซื้อของไม่เกินสามร้อยบาทต่อวันนะครับซึ่งเราก็ออกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็รัฐบาลก็ออกให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะครับจะเป็นการซื้อถึงจะคุ้มค่ากับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับผมเพราะรัฐบาลกำหนดให้ยอดสูงสุดที่จะช่วยออกค่าจับจ่ายซื้อของนะครับเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับและอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมมันมีเวลาในการใช้สิทธิ์นี้ด้วยนะครับคือหกโมงเช้านะครับจนไปถึงห้าทุ่มของวันวันนั้นนะครับผมถ้าเรากะจะใช้สิทธิ์นะครับก็ดูเวลาให้ดีๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงใช้สิทธิ์นะครับเพราะว่าช่วงหกโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะครับเป็นช่วงใช้สิทธิ์ของผู้บริโภคนะครับ ส่วนหลังจากนั้นนะครับเป็นช่วงของระบบทำการโอนยอดเงินนะครับให้กับร้านค้านะครับผู้ประกอบการนะครับที่ร่วมโครงการนะครับดังนั้นก็ต้องเช็คเวลาดูดีๆนะครับเผื่อบางทีนั่งทานข้าวเพลินๆนะครับหรือเดินจับจ่ายซื้อของเพลินๆนะครับหรือนั่งรับประทานอาหารเพลินๆนะครับเลยเวลานะครับก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ของโครงการนี้ได้นะครับสำหรับท่านใดที่สมัครแล้วนะครับก็จะมีข้อความยืนยันนะครับในการ ได้สิทธิ์ ร่วมโครงการนะครับ เราจำเป็นจะต้องจำไว้นะครับท่านผู้ชมเราจำเป็นจะต้องเปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับภายในสิบสี่วันซึ่งจะมีข้อความบอกเราอยู่แล้วนะครับเวลาเราสมัครเสร็จแล้วก็มีสิทธิ์แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ จะบอกให้เรา ทำการใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับอันนี้อย่าลืมนะครับทุกท่าน นะครับเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วนะครับควรนะครับเปิดใช้สิทธิ์เลยนะครับกันลืมนะครับท่านผู้ชมจะใช้ห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่นะครับอันนั้นคือการยืนยันการใช้สิทธิ์นะครับผมถ้าเราไม่ยืนยันการใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในสิบสี่วันจะโดนตัดสิทธิ์นะครับและจะยกสิทธิ์นั้นให้คนอื่นไปนะครับและเราก็จะต้องสมัครใหม่นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่สมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ท่านก็เข้าไปอ่านกฎเกณฑ์นะครับคุณสมบัติของผู้สมัครเอานะครับในการใช้สิทธิ์ของโครงการนี้นะครับจำเป็นจะต้องใช้แอปเป๋าตังนะครับเพื่อใช้ยอดเงินใน จีวอลเล็ต นะครับในการสแกนนะครับซื้อของหรือใช้บริการนะครับกับร้านที่ร่วมโครงการนะครับสำหรับการซื้อของนะครับเมื่อเราซื้อเสร็จแล้วนะครับราคานะครับมันก็จะเป็นราคาเต็มปกตินี่แหละครับแต่ว่าสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะครับมันก็จะหักไปครึ่งหนึ่งนะครับหากยอดใช้สิทธิ์นั้นไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ยอดเงินก็จะหักออกจากยอดคงเหลือนะครับสิทธิ์คงเหลือจาก สามพัน นั้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดโครงการนะครับผมหากท่านใดมีข้อสงสัยนะครับก็คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับติดขัดการเติมเงินของธนาคารหรือการเติมเงินทางช่องทางอื่นๆนะครับสอบถามมาได้นะครับยินดีให้คำตอบครับผมครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ